ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว
ก็สวัสดีนะครับ ผมชื่อตะวันพีรวิทย์ปณตระกูลครับ วันนี้เรารู้จักกันในฐานะคนแปลกหน้านะฮะ แต่หวังว่าหลังจากที่จบรายการนี้แล้วเราจะได้บอกอำลากันในฐานะเพื่อนนะครับ
โอ้
เอาแค่เพื่อนเหรอ
แน่นอน
ไม่เอาอย่างอื่นเหรอ
เอาก็มันก็ต้องเริ่มจากเพื่อนก่อนแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นอะไรก็ตาม
โอ้ยพวกนี้ต้องการผัวเลยค่ะพูดเลยเพื่อนมันมีเยอะแล้วพวกนี้มันเป็นเพื่อนกันค่ะมันไม่เอากันนะคะ
นะฮะโฟนมีอะไรอยากจะพูดตรงๆไหมฮะ พูดตรง
พี่แมนอย่างนี้อยู่แล้วป่ะครับ
โอ้เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ผมชอบความแมนของพี่เพราะผมเองก็ไม่ได้แมน100%ครับ
ครับ
เลิกแอปแมนนะคะ
พี่แมนอย่างนี้อยู่แล้วครับ ผมไม่สนนะพี่จะตัวเตี้ยหรือตัวสูงยังไงอ่ะพี่ครับถ้าพี่เป็นคนผมจะเป็นควายครับเพราะผมจะจมปักกับพี่ตลอดไป
แม่เขาพูดให้จบก่อนเอาไว้โฟนคะ
ฟาโล กูตกกูตกกูตก มุกนี้กูเตรียมมาตั้งนาน
ถือว่าผู้ชายคนนี้เป็นศิลปินคนหนึ่ง มันก็ต้องมีการทำการแสดงกันหน่อย
นี่
สิ่งที่คุณผู้ชมได้ยินนะฮะนี่คือครั้งแรกในโลกเลยทีเดียวผู้ชายคนนี้จะร้องเพลงให้เราฟังเหตุที่ผมบอกว่าเป็นครั้งแรกในโลกเพราะว่าเป็นเพลงที่เขาแต่งเอง
ค่ะ อ๋อเหรอ
ได้ยินกันที่นี่เรียกว่า World Premiere เลย
เอาสิ
จัดอุปกรณ์
เชิญค่ะ
ครับ
Of living life on what's real. What is real? What is real? Half step went back on the field, in our own field, in our own field.
ว้าว
เดี๋ยวคุณเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวคุณต้องอธิบายเรื่องนี้คุณตะวันคุณต้องอธิบายเรื่องนี้คุณเป็นเพื่อนกันคุณรู้จักกันมาก่อน
ไอ้คือเราเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเราไม่ได้คุยกันมาประมาณ4 ปี 3-4ปีครับผม
3-4 ปีแล้วครับ
แต่ช่วยปฏิบัติตามธรรมเนียมมือช่วยจับกันหน่อยแล้วกันฮะโอเค
เอาละ
ผมอยากรู้จักคุณมากขึ้นนะ
ไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
ตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย